พามาดูธุรกิจเสื้อผ้ากันบ้าง ของโปรดปรานของคุณธนวันเลย
แบรนด์อะไรคะ
แบรนด์ Flynow
โอ้เป็นแบรนด์ของคนไทยที่ประสบความสำเร็จมาก
ผมเพิ่งรู้นี่แหละเป็นแบรนด์คนไทยที่สำคัญเนี่ยอยู่มาสามสิบ
ใช่
ปีคุณธนวันฮะ พอๆกับอายุพวกเราเลยนะ
ก็ อยู่มาตั้งแต่รุ่นคุณพ่อคุณแม่จนตอนนี้ผู้บริหารเนี่ยรุ่นคุณลูกเขาก็มารับช่วงต่อแล้วนะคุณ
มารับไม้ต่อเรียบร้อยนะฮะ
ค่ะ
แล้วตอนนี้เนี่ย Flynow ก็มีกลยุทธ์ครับในการแตกแบรนด์ใหม่ๆมากมายครับเพื่อที่จะเจาะกลุ่มเป้าหมายให้มีความละเอียดมากยิ่งขึ้น เพราะว่าพฤติกรรมผู้บริโภคเนี่ยมีความซับซ้อนมากยิ่งขึ้นนะครับ ของเดิมเนี่ยเขามีอยู่แล้ว สี่ แบรนด์ ล่าสุดแตกเพิ่มแบรนด์น้องใหม่มาอีก สอง แบรนด์ด้วยกันครับ เพราะว่าตั้งเป้าหมายเอาไว้ว่าไม่เกิน ห้า ปีเนี่ย Flynow จะต้องมียอดขายแบบเติบโตเท่าทวีคูณครับจากปีที่ผ่านมาบริษัทเติบโตได้มากกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าปีนี้ทางผู้บริหารของเขา ประธานเจ้าหน้าที่บริหารนะครับ คุณสมชัยเนี่ยเชื่อว่าจะเติบโตได้มากกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่สำคัญครับ พอเกิดวิกฤตเศรษฐกิจขึ้นกับทางสหรัฐ แล้วก็ทางฝั่งยุโรปทำให้ลูกค้าในต่างประเทศของเขาเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปนะครับ ของเดิมฝั่งตะวันตกมามากใช่ไหม พอตะวันตกเกิดปัญหาปุ๊บ ก็เลยทำให้ลูกค้าย่านเอเชียเข้ามาทดแทนได้เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็กำลังอยู่ในระหว่างการศึกษาอยู่ว่าพฤติกรรมผู้บริโภคของลูกค้าในกลุ่มเอเชียโดยเฉพาะประเทศจีนเนี่ยเขามีพฤติกรรมยังไง จะได้ผลิตสินค้าออกมาตรงกับความต้องการของลูกค้าประเทศนั้นๆ และเขาเชื่อนะครับว่ากลุ่มลูกค้าจากญี่ปุ่นเอยสิงคโปร์เอยไต้หวันเอยมาเลเซียเอยบริษัทก็ยังคงเดินหน้าทำการตลาดอย่างต่อเนื่องนะครับ เพราะว่าให้ความสำคัญมาแล้วก่อนหน้านี้ และเชื่อว่าสุดท้ายเนี่ยปลายปี สัดส่วนของลูกค้าต่างชาติน่าจะเพิ่มสูงขึ้นจากของเดิมอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ และเป็นลูกค้าไทย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อนาคตน่าจะเป็นสัดส่วนลูกค้าต่างชาติ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ และลูกค้าไทย สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ
ค่ะ